อันชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบฏอัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกชนเช่นกล่าวมานี้ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้ เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ บทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก จากต้นฉบับของวิลเลียมเชคสเปียร์ สวัสดีครับผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึง Steve Jobs ผู้ชายที่เชื่อว่าเทคโนโลยีกับศิลปะควรเดินไปด้วยกัน และพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า แนวคิดเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง สามารถเปลี่ยนอุตสาหกรรมทั้งระบบได้จริง เราจะเริ่มจากต้นทาง จ็อบส์เกิดที่ซานฟรานซิสโก ก่อนถูกรับไปอุปการะ เติบโตในพื้นที่ที่ต่อมากลายเป็นซิลิคอนวัลเลย์บ้านและโรงรถของเพื่อนบ้าน เต็มไปด้วยวิศวกรสมัครเล่น ช่างซ่อมวิทยุ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ เขาชอบแกะเครื่อง ใช้ไขควง และในขณะเดียวกันก็สนใจศิลปะ ตัวอักษร และการออกแบบ เขาไม่ได้เป็นวิศวกรฮาร์ดแวร์ที่เก่งที่สุด แต่เขามีพรสวรรค์พิเศษคือ มองเห็นประสบการณ์ของผู้ใช้สุดปลายทาง แล้วไล่ย้อนกลับมาหาเทคโนโลยีที่ต้องสร้างขึ้นเพื่อไปให้ถึงภาพนั้น จ็อบส์สนิทกับสตีฟ วอซเนียก อัจฉริยะทางวงจร ทั้งคู่เริ่มจากงานเล็กๆ แต่คิดใหญ่ พวกเขาตั้งบริษัทชื่อ Apple ในโรงรถ ความคิดง่ายๆ คือทำคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่คนธรรมดาใช้ได้จริง ไม่ใช่ของเล่นสำหรับผู้เชี่ยวชาญ Apple ทู ทำให้บ้าน โรงเรียน และออฟฟิศเริ่มคิดได้ว่าคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสำหรับชีวิตประจำวัน จากนั้นจ็อบส์ทุ่มไปที่ Macintosh เขาผลักให้ทีมทำคอมที่มีเมาส์ หน้าต่าง รูปแบบตัวอักษรสวยๆ เสียงเปิดเครื่องที่เป็นเอกลักษณ์ และการนำเสนอที่ทำให้คนเห็นคอมที่เป็นมิตร วันเปิดตัว Macintosh คือวันที่ผู้คนจำนวนมาก เริ่มเข้าใจว่าคอมพิวเตอร์ไม่ได้เป็นของนักคณิตศาสตร์ หรือโปรแกรมเมอร์เท่านั้น แต่มันเป็นของทุกคน อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จไม่ทำให้ทุกอย่างราบรื่น Apple ขยายตัวเร็ว มีผลิตภัณฑ์หลายสาย มีความคิดเห็นต่างภายในบริษัทเรื่องการบริหารและทิศทาง ทำให้จ็อบส์ต้องออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง นี่เป็นจุดตกต่ำครั้งใหญ่ แต่ก็เป็นจุดที่หล่อล้อมเขาในฐานะผู้ก่อตั้งรอบสองที่โตขึ้น เขาตั้งบริษัท NeXT เพื่อสร้างคอมพิวเตอร์สำหรับนักพัฒนาและการศึกษา จุดเด่นไม่ใช่ยอดขาย แต่คือระบบซอฟต์แวร์และแนวคิดสถาปัตยกรรมที่ล้ำสมัย ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นรากของ Mac โอ เอส และ iOS ในเวลาเดียวกัน จ็อบส์ซื้อสตูดิโอแอนิเมชันเล็กๆ จากลูคัสฟิล์มและทำให้มันกลายเป็น Pixar ทีมนี้พิสูจน์ว่าแอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์แบบเต็มเรื่องทำได้จริง Toy Story ประสบความสำเร็จทั้งศิลปะและบริษัท จ็อบส์ได้เรียนรู้การสร้างวัฒนธรรมที่เคารพงานสร้างสรรค์ การยอมให้คนเก่งทำงานยากๆ อย่างมีพื้นที่ และบทเรียนสำคัญเรื่อง การเล่าเรื่องว่าจะสื่อสารกับคนดูอย่างไร ให้เขารู้สึกบางอย่างที่ลึกกว่าเทคนิค ปลายยุค เก้าสิบ Apple เจอวิกฤตหนัก บริษัทผลิตสินค้าเยอะเกินไป สต็อกล้น ทิศทางไม่ชัด และขาดเงินสด Apple ตัดสินใจซื้อ NeXT เพื่อเอาระบบซอฟต์แวร์มาชุบชีวิตแพลตฟอร์ม แม้ไม่มีใครคาด จ็อบส์ก็กลับบ้านเก่า สิ่งที่เขาทำก่อนคือโฟกัส เขาวาดตารางง่ายๆสองคูณสอง ผู้ใช้ทั่วไป มือโปร คูณกับเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊ก นอก grid นี้ตัดทิ้ง ลดรุ่นที่ซ้ำซ้อน กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วเททรัพยากรไปไม่กี่ผลิตภัณฑ์ที่เชื่อจริงว่าจะเปลี่ยนเกมได้ จ็อบส์ยกระดับดีไซน์อย่างจริงจัง เขาทำงานใกล้ชิดกับโจนี่ไอฟ์สนทนาเรื่องวัสดุ โม รูปทรง เส้นสาย และความรู้สึกเมื่อสัมผัสเครื่อง เขาเชื่อว่ารูปแบบกับหน้าที่ต้องเป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่กล่องสเปคที่ห่อด้วยเปลือกสวยๆ iMac โปร่งใสสีสันสด คือการประกาศว่า คอมก็สนุก เป็นมิตร และน่าอยากวางบนโต๊ะ พร้อมกันนั้น เขาดึงทิมคุกเข้ามาปรับ supply chain ลดสต็อก หมุนเงินสดเร็วขึ้น ต่อรองซัพพลายเออร์ให้ผลิตชิ้นส่วนคุณภาพสูง ในปริมาณที่ทำนายได้ โลจิสติกที่ดีทำให้การออกแบบทะเยอทะยานเป็นจริงได้ โดยไม่ทำให้บริษัทจม จากคอมพิวเตอร์ สู่ดนตรี iPod และ iTunes Store เปลี่ยนการฟังเพลงของโลก การซื้อเพลงกลายเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ทำได้ง่าย และ sync ในไม่กี่คลิก นักฟังเพลงรักเพราะประสบการณ์ดีกว่าการลากไฟล์ไปมา ผู้ผลิตเพลงยอม เพราะได้รายได้ที่ชัดเจน เมื่อระบบนิเวศนี้ลงตัว Apple ก็ก้าวต่อไปสู่โทรศัพท์ iPhone รวมโทรศัพท์ iPod และอินเทอร์เน็ตไว้ในจอสัมผัสเต็มใบ ตัดปุ่มที่ไม่จำเป็น เปลี่ยนวิธีคิดว่ามือถือควรเป็นอย่างไร จากนั้น AppStore เปิดประตูให้นักพัฒนาทั่วโลก สร้างแอปของตนเอง เกิดเศรษฐกิจแอปที่โตไปกับอุปกรณ์ และต่อด้วย iPad ที่ขยาย computing ไปสู่โซฟา ห้องเรียน ห้องประชุม และสตูดิโอสร้างสรรค์ วิธีทำงานของจ็อบส์เข้มข้น เขาชอบทีมเล็กๆ ที่ตัดสินใจเร็ว เขาเชื่อว่า end to end คือควบคุมทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ บริการและร้านค้าปลีก เพื่อให้คุณภาพสม่ำเสมอ เขาให้ความสำคัญกับรายละเอียดที่หลายคนคิดว่าเล็ก จนไม่มีผล แต่เขาเชื่อว่ารายละเอียดรวมกันคือประสบการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่เสียงเปิดเครื่องไปจนถึงฟอนต์บนหน้าจอ ตั้งแต่แพ็กเกจที่แกะออกมา จนถึงการเดินเข้า Apple Store แล้วสัมผัสสินค้าจริง เขาใช้เวทีเปิดตัวเป็นโรงละคร มีโครงเรื่อง มีจังหวะ สาธิตด้วยของจริง และอธิบายทำไมสิ่งนี้จึงสำคัญต่อชีวิตคุณ ไม่ใช่แค่ตัวเลขสเปค แน่นอน ความเข้มข้นก็มีด้านมืด จ็อบส์มีมาตรฐานสูงมาก พูดตรง เข้าเป้าหมาย จนทำงานกับเขาไม่ง่าย แต่หลายคนที่ผ่านไฟนี้กลายเป็นทีมระดับโลก เพราะเขาทำให้ทุกคนเชื่อว่ากำแพงที่คิดว่าทำไม่ได้จริง ๆ แล้ว ข้ามได้ถ้าเรากล้าตัดสิ่งไม่จำเป็น และโฟกัสกับเนื้องาน เขาย้ำคำง่าย ๆว่า พูดว่าไม่ให้เป็น เพราะทุกครั้งที่บอกว่า yes กับทุกอย่าง ความเฉียบคมจะหายไป พูดถึงความล้มเหลวบ้าง มีผลิตภัณฑ์และบริการที่ไม่เป๊ะตามแผน การปรับคุณภาพ การยอมรับปัญหาและแก้ด้วยความเร็ว คือสิ่งที่ทำให้ความเชื่อมั่นยังอยู่ จ็อบส์ไม่กลบ เขาแก้และสื่อสารใหม่ให้คนเข้าใจว่าทิศทางยังชัดเจน เขารู้ว่าความรักในแบรนด์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากความซื่อสัตย์กับผู้ใช้ และการพัฒนาต่อเนื่อง ช่วงสุขภาพ จ็อบส์เผชิญโรคเนื้องอกตับอ่อน ต้องผ่าตัดและพักงานเป็นระยะ แต่เขายังคงผลักดันวิสัยทัศน์ไว้ได้ตลอด ในขณะเดียวกันก็วางทีมที่จะสานต่อ ทิมคุกดูปฏิบัติการ โจนี่ ไอฟ์ดูภาษาดีไซน์ เฟเดริกี้และทีมดูซอฟต์แวร์ จ็อบส์ไม่ได้สร้างบริษัทที่ผูกกับตัวเองเพียงคนเดียว แต่สร้างระบบคิดที่คนทั้งองค์กรเข้าใจร่วมกัน หลังจากเขาจากไปในปี สองพันสิบเอ็ด บริษัทจึงยังเดินต่อไปได้ เพราะหลักคิดสำคัญยังอยู่ คือ เริ่มจากประสบการณ์ผู้ใช้ ละทิ้งสิ่งที่เกะกะ รักษาคุณภาพ และเล่าเรื่องให้ชัด ถ้าสกัดกรอบคิดของจ็อบส์ให้เป็นชุดเดียวที่ใช้ได้จริง มี ห้า ข้อ ข้อ หนึ่ง โฟกัสให้คม เลือกหนึ่งอย่างที่สำคัญจริง แล้วทำให้ดีที่สุด ข้อ สอง เริ่มจากผู้ใช้ ถามว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร เมื่อหยิบจับและใช้งาน แล้วค่อยย้อนกลับไปหาเทคโนโลยีที่ต้องสร้างขึ้น ข้อ สาม รวมศิลป์กับวิศวกรรม ทีมดีไซน์กับทีมเทคโนโลยีต้องคุยภาษาเดียวกัน ข้อ สี่ เล่าเรื่องว่าทำไมสิ่งนี้ถึงมีความหมายในชีวิต ไม่ใช่แค่เร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ ห้า คุณภาพเหนือปริมาณ ตัดสินใจช้าลงถ้ายังไม่ดีพอ ดีกว่ารีบปล่อยของที่ทำร้ายความเชื่อใจ ลองมองผลลัพธ์ในระดับอุตสาหกรรม สมาร์ทโฟนกลายเป็นคอมพิวเตอร์หลักในชีวิตคนส่วนใหญ่ ดนตรี ภาพยนตร์ เกม และแอป กลายเป็นบริการที่ผูกกับฮาร์ดแวร์อย่างลงตัว นักพัฒนาจำนวนมากมีอาชีพจากแพลตฟอร์มเดียว ร้านค้าปลีกเทคโนโลยีถูกยกระดับมาตรฐานใหม่ จนหลายบริษัทต้องปรับตัว และคำว่าเรียบง่าย ถูกตีความใหม่ว่า ไม่ใช่ขาดฟังก์ชัน แต่คือการกำจัดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ทุกอย่างทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ต่อให้คุณไม่ได้ทำบริษัทเทคโนโลยี บทเรียนของ Jobs ก็ใช้ได้กับงานทุกชนิด ถ้าคุณทำคอนเทนต์ ให้ถามว่าคนดูจะรู้สึกอะไรก่อน แล้วค่อยออกแบบเทคนิคการถ่าย ตัด เสียง ถ้าคุณทำบริษัทเล็ก ให้ดูทั้งสินค้าและทางเดินของลูกค้า ตั้งแต่เห็นโพสต์ครั้งแรก จนถึงหลังขาย ถ้าคุณเป็นผู้นำทีม ให้ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก และปกป้องเวลาของทีม เพื่อให้ทำงานลึกๆได้จริง สุดท้ายนี่คือเรื่องของคนที่เคยถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเอง แต่กลับมาอีกครั้งในฐานะผู้นำที่พาบริษัทก้าวกระโดด เขาไม่ได้ชนะเพราะลก แต่ชนะเพราะมองเห็นภาพปลายทางชัด ถ่อมตัวพอจะเรียนรู้เมื่อพลาด และดื้อพอจะยืนหยัดกับสิ่งที่เชื่อว่าถูกต้องสำหรับผู้ใช้ จ็อบส์จากไปในปี สองพันสิบเอ็ด แต่แนวคิดที่เขาทิ้งไว้ยังอยู่ในมือเรา ทุกครั้งที่เราปะหน้าจอ เปิดเพลงบนมือถือ ถ่ายภาพแล้วแก้ไขทันที หรือโหลดแอปในไม่กี่คลิก เรากำลังใช้ผลลัพธ์ของคำถามเดิมๆที่เขาถามซ้ำๆตลอดชีวิต